กระเป๋าโดนยึดไปแล้ว มีลูกค้าคนนึงค่ะ เคยสั่งซื้อกระเป๋าสตางค์ศาสตร์ตัวเลขใบสั้นไปนะคะ ใช้ไปแล้วนะคะ ถูกหวยบ่อยมากๆ ถูกหวยเช้าเย็นเช้าเย็นเลยนะคะ แต่พอแฟนเห็นนะคะ บอกว่ากระเป๋าสตางค์สวยดี ด้านในก็มีพุทธคุณที่เป็นมงคลหนุนการเงินโชคลาภด้วย อยากจะใช้บ้างนะคะ ก็เลยขอกระเป๋าสตางค์ไปใช้ ปรากฏว่าเขาใช้แล้วนะคะ การเงินก็คล่องตัวดีขึ้นมากๆ ก็เลยยึดกระเป๋าสตางค์ใบนั้นไปเลยนะคะ ลูกค้าของพินนะคะ ที่เคยสั่งซื้อกระเป๋าสตางค์ใบสั้นไปนะคะ ตอนนี้บอกว่าสามียึดกระเป๋าสตางค์ไปแล้ว สามีเป็นคนหาเงินนะคะ ส่วนตัวเองเลี้ยงลูกอยู่บ้านค่ะ ไม่ได้หาเงินนะคะ แต่ชอบเสี่ยงโชคทุกวันทุกวัน ตอนนี้กระเป๋าสตางค์โดนยึดไปแล้ว ก็เลยกลับมาสั่งซื้อซ้ำอีกใบหนึ่งนะคะ ใครที่กลับมาสั่งซื้อซ้ำอีกใบหนึ่งบอกพินด้วยนะคะ พินจะมีของแทนคำขอบคุณไปให้ด้วยค่ะ ซึ่งลูกค้ากลับมาสั่งซื้อกันเยอะมากๆนะคะ หลายคนใช้แล้วถูกหวยบ่อยขึ้น การเงินคล่องตัวดีมากขึ้น กลับมาซื้อซ้ำ ถ้าพินรู้นะคะ พินก็จะจัดของแทนคำขอบคุณไปให้ด้วย อย่าลืมนะคะ ใครที่สั่งซื้อเป็นใบที่สอง อย่าลืมบอกด้วยนะคะ จะได้จัดของแทนคำขอบคุณไปให้ด้วยนะคะ ใครที่สนใจกระเป๋าสตางค์ศาสตร์ตัวเลขนะคะ เข้าไปดูได้นะคะ ในคลิปก่อนหน้านี้ หรือหลังจากนี้จะมีตะกร้านะคะ เข้าไปสั่งที่ตะกร้านั้นได้เลย